โย่ กูเริ่มเขียนรามตั้งแต่มสองเหมือนเด็กหลงทางอยากจะลองของถึงแม้โชคลาภจะสวนทางแต่กูไม่ปล่อยวางแม้จะผ่านมากี่พศดูแล้วไม่ฉลาดในขณะที่กูบ่นพึมพำอยู่กับคำในกระดาษนำสละรวมกันเป็นแสลงไม่สะอาดเพื่อกูบอกไม่ฟังกูจะฟังเพลงตลาดแล้วก็ช่างมึงเพราะว่าสิ่งที่กูทำกูแค่นั่งลงแล้วเปิดสมุดรามกูไปอีกหน้าหนึ่งกูทำต่อขณะที่ใครเลือกจะนั่งปลงไม่โชคชะตากูอยากตายไปข้างหนึ่งและกูจะไปต่อใจฝ่อมึงหลบไปก่อนจะสดจะจดกูได้หมดจะบอกให้ไม่สนใครบอกกูบอกเขาไปก่อนเขาแค่ได้ทำสิ่งที่ใจกูบอกใช่มุ่งสู่เป้าหมายถึงแม้จะไม่ชินทางไม่สนทางคอนกรีตหรือจะเป็นหินดินดานแล้วกูจะไปต่อถึงแม้จะหมอบดินคันกูทำเพลง Hip-Hop เพื่อสนองจิตวิญญาณกูพูดเรื่องจริงให้มึงคิดมโนภาพแม่กูเกิดชลบุรีพ่อกูเกิดโคราชกูเกิดเชียงใหม่กูรู้มึงฟังแล้วงงมากจะบอกให้กูถอดใจบอกตรงๆว่าคงยากกูทำมูลค่าของแรปไม่กล้าจะแซะกูได้หมดจะโอจะแรปดูกูไปวางท่ามาแอคแค่ดูก็รู้เหมือนสุนทรภู่กับชาติมันแลบและพี่มาเข้ารอบให้น้องๆรอดูทุกคนยืนอึ้งกูคือหนึ่งในตองอูจะแรปดูว่าร้องได้ทั้งสองลองดูถ้าเกิดว่าชอบคำพ้องสร้อยมาคล้องที่คอกู
สุนทรภู่ผมเคยเขียนมึงก็รู้ไรม์กูหลอนเหมือนกลอนสุนทรภู่มีอีกไหม
ได้ครับ
ได้นะ
Show me the money กลับมาอีกครั้งกลับมาฮิตกลับมาคิดสับกันอีกครั้งคิดคำออกจากหัวยังพังพูรีบทำแนะนำว่าอย่ามัวแต่ดังดูนี่เป็นเหมือนโอกาสครั้งที่สองใครเจ๋งจริงไม่เจ๋งจริงเดี๋ยวมาวัดกันที่ของน่าเสียดายที่บางคนบอกไม่ว่างอาติดงานติดที่เรียนติดที่เพื่อนติดที่พ้องอ๋อถ้าที่เขาหวังแล้วปล่อยให้ฝันมันเลือนลางก็เป็นแค่พวกหลงทางไม่มีทิศอ่ะแต่ถ้านายไม่ใช่ก็ออกมาได้ไม่ใช่แสดงในพื้นที่ที่สามารถแสดงวิธีคิดความขี้เกียจใครบอกไม่มีพิษมันกัดกินตัวนายทีละนิดขออย่ามัวแต่ผัดวันมี skill ก็หัดมันและทำเป้าหมายในชีวิตนายก็ลองคิดเดลองคิดเดโอกาสมันมีก็ควรลองหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วมองทวนให้ดีว่าตอนนี้นายพร้อมจะดวลกลอนใครมีเพื่อนมีฝูงก็ลองชวนอย่าประมาททุกช่วงกระบวนตอนฝึก skill ไว้ช่ำชอนด้วยให้รู้ว่าถ้วยแชมป์คือใครที่ควรครองมีคนสองประเภทบนโลกประเภทแรกคือคนที่เชื่อในโชคชะตาเชื่อว่าทุกๆอย่างถูกกำหนดไว้รอวันหนึ่งโอกาสจะมาส่วนประเภทที่สองคือเชื่อในสิ่งที่ทำเชื่อว่าเรากำหนดเองไม่ต้องถามคนเป็นประเภทไหนคำตอบมันบอกไว้อยู่ข้างในบทเพลงอ่ะ
แล้วเราจะอยู่ทีมไหน
ทีมพี่ครับ เป็นดีวีครับ Still Fry
Still fry Still fry ที่แปลว่ายังทอดอยู่นะ
<laughs> บินเนี่ยครับ
Still fly ลอลิง
Still Fly
แล้วดูสิว่าคุณจะรักษาคำพูดไหมเอาละครับ